นี่ครับ มะม่วงที่เคยทำคลิปให้ดูตั้งแต่มันออกดอกตั้งแต่มัน เริ่มเติบโตเริ่มห่อถุง นะครับ อันนี้น่าจะเป็น ไม่รู้สายพันธุ์อะไร <laughs> เขาให้มาปลูกก็ปลูก แต่มันก็ ติดได้ลูกแหละ ห่อถุงอย่างดีก็ผิวสวย ลูกสวยอยู่ครับ นี่ครับ ก็เหลือเยอะอยู่ ก็มีร่วงไว้บ้าง ร่วงเยอะทีเดียวแหละเหมือนกับว่าต้นมันยังเล็กอยู่ <laughs> นี่ก็ร่วงไปเยอะเลย <coughs> นี่ครับ ตอนนี้ ก็ เอาหญ้าออกนิดนึงเลาะๆโคนต้นมันเพราะว่าไม่เห็นว่าดินมันเปียกขนาดไหน เดี๋ยวอีกสักพักก็จะได้เก็บมันแหละ เมื่อกี้นี่ ครับถาก ลายหญ้าตรงเนี้ย ปรากฏ <laughs> ไปทำให้ไปโดนลูกเนี้ย มันหัก ลูกใหญ่มากเลยแต่อันนี้เป็นแดงจักรพรรดิ หักซะแล้ว ก็ผิวนวลๆแล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มแก่แล้วครับแต่มันต้องให้มันนวลกว่านี้อีกสักหน่อย ใบเลี้ยงมันเนี่ยนี่ใบเลี้ยงมันให้ใบเลี้ยงมันออก เหลืองๆสักหน่อยใบเลี้ยงมัน เดี๋ยวก็เก็บได้ นะครับ นี่ลองเอามะเดื่อ มาลง อันนี้เป็น ลูกฟิก มะเดื่อลูกฟิก สายพันธุ์ ไม่แน่ใจสายพันธุ์อะไรลืมชื่อมันเลย แต่มีลูกแล้ว แดดมันร้อนจัด ดู <laughs> ใบไหม้หมดเลย เนี่ยต้นนี้ดกต้นนี้ต้นเขาโตพอที่จะดูแลลูกได้ ก็ดกอยู่ ครับ ฝรั่งก็ดก ฝรั่งเยอะมากเลย เยอะจึงต้อง ไม่รู้จะทำไงมันดีมันดกจัด ดูสิดูยังถุงห่อไม่พอ อันนี้ห่อกิ่งหัก กิ่งหักเลย ดูลูกมันก่อน ไม่ได้ดูว่าที่แรกว่าจะหาของมาค้ำมัน ลูกก็ยังไม่แก่ ลูกยังไม่แก่ แต่ว่าหักไปซะแล้วมี4ลูกเองกิ่งเนี้ย กิ่งหักเลย ดกจัด ดกเกินก็กิ่งหัก บักขนุน ขนุนก็ <coughs> ลูกเบ้อเร่อเลยมีอยู่ 4-5 ลูกลองปล่อยไว้ดูว่ามันจะอยู่ได้ไหม มันก็อยู่ได้แต่ว่าแดดมันร้อนที่ผ่านมา ผิวเขาแบบ เหมือนไหม้ผิว มันร้อนเกิน ร้อนจริงๆ ครับอ่ะ ถ้าใครจะทำก็นี่แหละครับอย่างไปดูคลิปแรกๆที่ผมเคยบอกว่า ใช้สารอะไรอะไรทำดอกทำให้เนี่ยผมว่า มันโอเคอยู่ครับ ทำดอกทำผล ก็ทำไป ครับลองไปทำกันดูครับไปดูคลิปเก่าๆที่ผมทำโพสไปน่ะ อันนี้เป็นการทดลองใคร ทำได้มากหรือว่าทำได้ดีกว่าก็ แนะนำกันไปครับเพราะว่าเกษตรผมว่า มันก็ไม่ตายตัวซะทีเดียวแล้วแต่ดินแล้วแต่อากาศแล้วแต่ช่วงเวลาผมว่านะบางทีเจอ ช่วงเวลา เคมีที่เราเอาไปทำมันก็อาจจะไม่ได้ผลก็ได้ ช่วงเวลาไม่ดีช่วงเวลาดีช่วงเวลาเหมาะสมมันก็อาจจะ ทำได้ อันนี้อะโวคาโด กำลังโต ปลูกเล่นๆไปมีที่อยู่นิดเดียว ก็ทำไปเล่นๆ ทำเพื่อ หายรำคาญ ก็มันก็ได้ลูกได้ผลจริงๆนะเนี่ยลูกมัน เนี่ยต้นครับ โอเคครับ